ชามนี้ก๋วยเตี๋ยวของฝรั่ง อันนี้เนื้อสดหั่นนะคะโอ้ยแบบดาดน้ำร้อนหวานหวานเลยพี่น้องคะ ลูกชิ้นแบบแน่นๆชามใหญ่ๆนะใส่น้ำตาลใส่กระเทียมเจียวใส่พริกเผา นี่ต้องให้ชิมเองนะยายจ๋าชิมตั้งแต่น้ำซุปก่อน แล้วนะคะใส่เนื้อแล้วจบเนาะ ลองมาชิมว่าจะขาดอะไรพริกพอไหมใส่แค่พริกเผาไม่ได้ใส่พริกผง หมดรู้แล้วโอ้ฝรั่งน้ำส้ม คนให้ทั่วก่อนดูลูกชิ้น ลูกชิ้นหมดพอดี ฝรั่งน้อยกินเป็น10 ลูก
Proeven.
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำลูกชิ้นหมู แอนนกปีกัน
Oké.
โอเค แซ่บอยู่แล้ว
Beetje pikant.
มินยนกปีกันเนี่ย so good เผ็ดมากเลยอ่ะ Vlees is good steak vlees อ่ะ ไม่มีหมูสดนะ อันนี้ของป้าป้าพิเศษสสิ มา
Krieg in de keel.
ได้กินแต่ลูกชิ้นกับกระดูกซุปนะฮะ อันนี้พิเศษป้าป้าเนื้อ นี่ Alles smakelijk ป้าป้า แค่กะละมังหนึ่งนะ ปูฟันลูกชิ้นเมื่อกี้บอลแล้วก็ is pas gemaakt vandaag. Ja. Wat?
Oké.
It's okay. Kokan. Stickje. ต้มยังเปื่อย โอเคปล่อยให้ฝรั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะวันนี้ก็จบด้วยเมนู ก๋วยเตี๋ยวจ้าทั้งบ้าน ทั้งลูกสาวลูกเขยนะคะ ผ่านไปอีกหนึ่งวัน ฝรั่งน้อยก็อร่อยเนาะหนูเดซุปอร่อยไหม แซ่บไหมหนูกินอ่ะ อิ่มกันทั้งครอบครัวก๋วยเตี๋ยวหนึ่งหม้อ พี่น้องคะลูกชิ้นไก่1 กิโล เกลี้ยงพอดีไม่ต้องเก็บเข้าตู้แข็งเหลืออยู่ 2-3 ลูกลองดูฝรั่งจะเบิ้ลอีกหม้อไหมอีกชามไหมนะคะ มีโอกาสเด้อทางนี้เนาะ ซุปร้อนๆกระเทียมเจียวเยอะๆ Allez, smakelijk papa. เดดา ปล่อยให้ฝรั่งกินข้าวนะคะ And vlees is good.
Ja.
ลวกแบบหวานๆไม่เหนียวนะคะ ไปละได้จ้า